คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คนบันเทิงตกเป็นข่าวใหญ่นะฮะก็คือมีนักธุรกิจหนุ่มจีนนะฮะนายซูเวยเนี่ยนะฮะที่เขานำเข้าเครื่องตรวจวัดเป็นวัดอุณหภูมิ
ครับ อุณหภูมิ
กว่า สามพัน ชิ้นเลยเนี่ยนะฮะแล้วมันไปติดอยู่ตรงกรมศุลกากรนะครับ
ครับ
ทางไฮโซสาวดาราไฮโซสาวนะเขาบอกงั้นนะชื่อย่อนอหนู
อืม ครับ
กับพวกเนี่ยนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวมีการเคลียร์ให้ได้
อืม
นะกับเคลียร์ทั้งท่านอธิบดีมีผู้มีตำแหน่งในสภาในกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยสามารถเคลียร์ได้ ปรากฏว่าถูกหลอกเงินไปถึง สองจุดห้า ล้านบาท
ครับ
นะอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันนิดนึงครับจากรายงานชุดนี้ครับ
นายสันทนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจคนดังพานายซูเวยนักธุรกิจชาวจีนเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสน.ปากคลองสานเพื่อดำเนินคดีกับดาราสาวและผู้อีกสองคนในฐานความผิดฉ้อโกงกรณีที่นายซูเวยนำเข้าเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิจำนวน สามพัน กว่าชิ้นจากประเทศจีนเพื่อนำมาจำหน่ายและแจกจ่ายในประเทศไทยแต่เนื่องจากไม่ทราบขั้นตอนและวิธีการนำเข้ากรมศุลกากรจึงเก็บของไว้เพื่อรอการสำแดงสินค้าด้วยความกลัวว่าจะไม่ได้สินค้าคืน นายซูเวยจึงพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคนไทย จึงได้พบกับกลุ่มดาราสาวและพวก ซึ่งอ้างว่าสามารถนำสินค้าออกมาได้ แต่ต้องมีเงินจำนวน สองล้านห้าแสนบาท ขณะที่นายซูเวยยอมรับว่าหลงเชื่อกลุ่มดังกล่าว เนื่องจากมีการสื่อสารเป็นภาษาจีนได้ และไม่เข้าใจขั้นตอนของการนำสินค้าเข้ามาในประเทศไทย
ที่คุณไฮโซน้ำแข็งพูดมาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงแถมมีนักการเมืองชื่อดัง เป็นคนดำเนินการผมก็ไปกันนะไปรอเขาไปนั่งที่ล็อบบี้ที่ข้างล่างคอนโดเขาก็ลงมาแต่ที่เขาลงมาเนี่ยทั้งไฮโซน้ำแข็งทั้งนายการเนี่ยคือเขายังไม่ทราบว่าผมได้ดำเนินพิธีการศุลกากรเนี่ยนำสินค้าออกมาทั้งหมดแล้วเขามาถึงเขาก็อ่ะเรื่องนี้นะ หนูจะชี้แจงให้พี่ฟังนะหนูเนี่ยได้จ่ายเงินสองล้านเนี่ยนะหนูได้จ่ายเงินดำเนินการแล้วให้กับนี่เขาระบุขณะนั้นเนี่ยมีคนนั่งฟังอยู่ด้วยพวกผมทั้งเขาเนี่ยโทษนะครับเกือบ สิบคน หนูได้จ่ายนี่เขาอ้างนะ หนูได้จ่ายเงินไปแล้ว ให้กับอธิบดีศุลกากรห้าแสน ให้กับหม่อมเฟรมห้าแสนส่วนอีกล้านหนึ่งเจ๊การเป็นคนรับผิดชอบ จัดการให้กับนักการเมืองที่เป็นคนสั่งการเรื่องนี้
หลังจากแจ้งความร้องทุกข์แล้ว นายสันทนะและนายซูเวยจะยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีที่แก๊งดาราสาวอ้างถึง รวมถึงรัฐสภาและอธิบดีกรมศุลกากร เพื่อให้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนดังกล่าวหรือไม่ ทีมข่าว สิบโมงรายงาน
อืมนะเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อนะครับเพราะว่าอ้างว่าโอ้โหมีการโอนเงินให้กับ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรานี่หลายท่านเลยทีเดียวนะ
อืม ครับก็ทั้งหมดนี้เป็นข้อกล่าวหา
เป็นข้อกล่าวหา
นะฮะก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ